โครงการนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น Pet Friendly นะทุกคนคือเลี้ยงสัตว์ได้น้องหมาน้องแมวอะไรก็เลี้ยงได้หมดเลยนะ ระหว่างห้องนั่งเล่นกับโซนครัวนะคะเขาจะมีประตูกระจกแบ่งกั้นโซนให้เลย คือต้องบอกก่อนว่าใครที่ชอบทำอาหารพลาดไม่ได้เลยนะคะที่นี่ ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแป้งแล้วก็น้องมันนี่แขกรับเชิญตัวเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่ที่คอนโดย่านหัวหมาก 20 ค่ะ โครงการนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น Pet Friendly นะทุกคน คือเลี้ยงสัตว์ได้น้องหมาน้องแมวอะไรก็เลี้ยงได้หมดเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ The One Plus Condo ค่ะ ห้องนี้ขนาด 29 ตารางเมตร เป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่นแยกสัดส่วนชัดเจนมากๆ ที่สำคัญมีครัวแยกให้ด้วย ใครที่ชอบทำอาหารต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วที่นี่ส่วนกลางเขามีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำให้ครบสุดๆเลย ทำเลก็คือจะเดินทางไปศรีนครินทร์อ่อนนุชพระราม 9 อะไรก็คือสะดวกมากๆ เดี๋ยวตัวห้องจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่โซนแรกของเรานะคะ เป็นโซนห้องนอนนั่นเอง ในห้องนอนของเราก็จะมีเตียงขนาด 5 ฟุตนะทุกคน มาพร้อมฟูกของใหม่ให้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญหัวเตียงของเขานะคะ ก็จะมีผนังตกแต่งนะ อันนี้เป็น My HMR นะคะทำให้ห้องดูแบบน่ารักมีมิติมากขึ้นไม่เรียบจนเกินไปเนาะ แล้วด้านข้างของเรานะคะ ก็จะมีม่าน 2 ชั้นกัน UV ให้อย่างดีเลย ตัวม่านตัวนี้นะคะ เวลาปิดไปแล้วนะ มันจะสามารถกัน UV ได้สูงสุดถึง 90% เลย คือปิดแล้วจะเป็น feel กลางคืนเลยนะ แล้วผ้าโปร่งอันนี้ก็คือเอาไว้บังสายตาไม่ให้ข้างนอกอะ่ะ มองเข้ามาเห็นภายในห้องแบบเยอะจนเกินไปหรือไว้เอาไว้ตัดแสงก็ได้นะคะทุกคน มุมปลายเตียงของเราก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้นะ อันนี้เป็นแบบ 3 บานนะคะ ก็คือจุมากทุกคนนี่ เป็นตู้ของใหม่ของคอนเซปต์เนาะ อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในห้องนี้นะคะ เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกคน ระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะคะ เขาก็จะมีประตูกระจก แบ่งกั้นโซนให้ทุกคนนี่ เปิดได้ 2 ทางอย่างนี้เลยนะคะ เป็นแบบ 3 step เนาะ นี่ก็คือจะแบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ ห้องนี้ต้องบอกว่าปลั๊กก็คือมีเพียงพอมากๆ ปลั๊กไฟมีให้หลายจุดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูในโซนห้องนั่งเล่นกันค่ะ ในห้องนั่งเล่นของเรานะ ก็คือเข้ามาในโซนนี้นะ ก็จะมีโซฟาให้ค่ะอันนี้จะเป็นโซฟารูปตัว L นะทุกคนนั่งแบบ 2-3 คนก็ได้นะคะ โซฟาผ้าอย่างดีก็คือเบาะนุ่มมากนะทุกคน แล้วก็จะมีโต๊ะกลางให้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะตั้งตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอามาตั้งมุมนี้ก็ได้เนาะ เวลาดูทีวีเอาไว้วางของอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นชั้นวางทีวีทุกคน นี่อันนี้ก็คือแบบของใหม่เหมือนกันนะคะ สามารถวางทีวีขนาดแบบ 50-60 นิ้วได้นะคะ เพราะว่ามันใหญ่แล้วก็กว้างมากเลยเนาะ ส่วนมุมด้านข้างนี้ก็จะเหมือนในห้องนอนนะคะ ก็จะมีพวกคิ้วตกแต่งเล่นลวดลายให้นะทุกคน แล้วก็มีไฟดาวไลท์ส่องมาที่ภาพนะคะ ตัวดาวไลท์ตัวนี้สามารถปรับองศาได้นะทุกคน เผื่อใครอยากจะปรับมาส่องตรงโต๊ะตรงอะไรก็ได้นะคะ มาฝั่งตรงข้ามมุมนี้กันนะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะ บางคนก็จะประยุกต์เป็นโต๊ะทานอาหาร หรือว่าใครจะประยุกต์เป็นโต๊ะทำงานก็ได้ก็คือแล้วแต่จะประยุกต์ใช้งานกันเลยนะคะ นี่แล้วก็เรามาดูมุมนี้กันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นประตู digital door lock นะ อันนี้ต้องบอกว่าฟังก์ชันคือดีงามมากๆ ใช้งานได้ทั้งระบบคีย์การ์ดลายนิ้วมือรหัสผ่านนะคะบลูทูธกุญแจก็คือสามารถเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราไปดูโซนครัวกันดีกว่าค่ะ ระหว่างห้องนั่งเล่นกับโซนครัวนะคะ เขาจะมีประตูกระจกแบ่งกั้นโซนให้เลย คือต้องบอกก่อนว่าใครที่ชอบทำอาหารพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่นี่เวลาทำอาหารที่มีกลิ่นฉุนนะคือไม่ต้องกลัวปัญหากลิ่นเข้ามารบกวนเลย นี่เขามีเตาไฟฟ้าแถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือยังมีเครื่องดูดควันให้ด้วย คือไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องกลิ่นเข้ามารบกวนเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใครแบบยังไม่อยากเปิดเครื่องดูดควันอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้เปิดหน้าต่างระบายกลิ่นออกไปทางระเบียงได้เลยทุกคน ประตูอันนี้เขาเปิดได้2ฝั่งเลยนะคะ นี่ ส่วนที่ตรงนี้ก็คือสามารถเอาไว้ตั้งตู้เย็นได้ทุกคนขนาด 6.4 คิวก็คือตั้งได้อยู่นะคะ แล้วก็ระเบียงด้านนอกก็คือตั้งเครื่องซักผ้าได้ค่ะ มีเดินปลั๊กไฟเนาะ แล้วก็ท่อน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวระเบียงของเขานะคะ ก็จะมีติดตะข่ายกันนกให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องระเบียงสกปรกหรือว่าเวลาแบบตากผ้าอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยผ้าเราจะร่วงลงไปข้างล่างหรือเปล่านะคะ นี่ในห้องน้ำของเรานะ ก็จะแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งได้อย่างชัดเจนเลยทุกคน นี่ในโซนเปียกของเรานะคะ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นของใหม่แถมให้ด้วย แล้วก็พวกสายฝักบัวอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ อันนี้เป็นของฮาเฟเล่ของใหม่อย่างดีนะคะ ก็คือมั่นใจได้เลยว่าแบรนด์ที่เขาเอามาใช้เป็นของดีแน่นอนนะทุกคน นี่มาดูที่โซนแห้งกันนะคะ ในโซนแห้งจะมีทั้งอ่างล้างมือแล้วก็โถสุขภัณฑ์นะ แล้วก็มีกระจกให้กระจกก็คือบานใหญ่ส่องเห็นแบบเต็มหน้าเลยทุกคน แล้วก็มีราวแขวนผ้าให้นะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบกันไหมหลังจากดูมาครบแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดในตัวห้องกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ตรงนี้ชอบกันไหมคะใครที่สนใจต้องอดพลาดไม่ได้เลยนะห้องนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7-8,000 บาทเท่านั้นฐานเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว โครงการนี้นะคะชื่อโครงการว่า The One Plus Condo นะที่สำคัญ location ก็คืออยู่ตรงหัวหมาก 20 นะจะไปพระราม 9 ศรีนครินทร์หรือว่าจะไปรัชดาขึ้นทางด่วนอะไรก็คือสะดวกมากๆเลย ใครที่สนใจรีบทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ส่วนกลางที่นี่เขาก็มีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำแล้วก็คีย์การ์ดล็อกทางเข้าออกคือความปลอดภัยต้องบอกว่าดีมากๆแน่นอนนะคะ ยังไงใครที่มองหาคอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ก็รีบทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้แป้งพาชมห้องเท่านี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย